เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ของป่าลึกทำให้บรรยากาศรอบๆวัดร้างกลางหุบเขาเงียบสงัดเกือบถึงขีดสุด แม้แต่เสียงนกร้องก็ยังไม่ปรากฏ มีเพียงเสียงลมกระทบยอดไม้ และเสียงฝีเท้าของพระเอกหนุ่มรูปงามผู้เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ วัดนี้มีตำนานเก่าแก่ ว่ากันว่าพระเก่าที่เคยจำพรรษาที่นี่ หายตัวไปอย่างลึกลับหลายรูป มีคนบอกว่าเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่บนกุฏิยามค่ำคืน พระเอกเดินตรวจราบกุฏิไม้เก่าๆ ที่ถูกลมพัดจนเสียงไม้ดังเป็นจังหวะสยอง ขณะเดียวกัน แม่ชีสาวนาม แม่ชีสายฝน ก็ปรากฏตัวขึ้นจากมุมหนึ่งของวัด เธอมีใบหน้าหวานและตาของเงียบสงัด แต่กลับสะกดสายตาของพระเอกให้หยุดนิ่ง พระคุณเจ้า มาเยือนวัดร้างนี้ คนเดียวหรือเจ้าคะ เธอถามด้วยเสียงเบาๆ แต่แฝงความลึกลับ พระเอกพยักหน้าและตอบเสียงนิ่งว่า ข้าอยากมาปฏิบัติธรรมและสงบจิตใจ แม่ชีสายฝนเดินเข้ามาใกล้ ย่างก้าวของเธอเงียบราวกับเงาในความมืด ถ้าเช่นนั้น ข้าอาจช่วยพระคุณเจ้าได้ แต่บางสิ่งในวัดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น ทันทีที่เธอเอ่ยจบ ลมพัดแรงขึ้นจนประตูไม้ของกุฏิดังกรอบ พระเอกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินผ่านห้องมืดด้านบน แต่เมื่อเงยหน้าดู ไม่มีใครอยู่ นี่ มีใครอยู่ไหม พระเอกถาม เสียงตัวเองกลับมาพร้อมความเย็นยะเยือก แม่ชีสายฝนยิ้มราวกับรู้ความลับ บางครั้ง สิ่งที่เรามองไม่เห็น กลับเห็นเราอยู่ก่อนแล้ว ในคืนนั้น พระเอกนอนไม่หลับ มีเพียงเสียงเสียงกระซิบแผ่วๆจากหลังผนังไม้เก่า และภาพเงาคล้ายคนเดินวนรอบกุฏิ พระเอกรู้สึกว่า แม่ชีสายฝนไม่ได้อยู่เพียงคนเดียว คืนที่สอง พระเอกยังคงนั่งสมาธิในกุฏิไม้เก่า เสียงลมพัดและเสียงไม้ดังเป็นจังหวะ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่ทำให้เขารู้สึกใจเต้นแรงกว่าปกติ คือการที่แม่ชีสายฝนนั่งใกล้เขาเกินกว่าที่ควรจะเป็น สายตาของเธอจับจ้องพระเอกอย่างลึกล้ำ ราวกับสามารถมองทะลุจิตใจของเขาได้ พระคุณเจ้า ข้าเห็นเงาอีกครั้งเมื่อคืน เธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น พระเอกเงยหน้าขึ้น คำว่าเงาทำให้หัวใจเขาสั่น เงา เงาอะไรเจ้าคะ แม่ชีสายฝนยิ้มแห้งๆ ไม่ใช่เงาของคนธรรมดา มันเป็นเงาที่ติดอยู่กับความทุกข์และความตายของวัดนี้ ทันใดนั้น เสียงไม้ดังกรอบดังขึ้นจากชั้นบน พระเอกสะดุ้งและเงยหน้ามองเพดานมืดสนิท แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังมองลงมา บางครั้งสิ่งที่เหนือธรรมชาติจะเข้ามาใกล้เราเมื่อจิตใจเราอ่อนแอ แม่ชีสายฝนกระซิบข้างหู พระเอกสะดุ้งเงยหน้ามองเธอ ความใกล้ชิดทำให้หัวใจเขาสั่นแรงกว่าเสียงผีที่แว่วนา ขณะที่พระเอกพยายามรวบรวมสติ แม่ชีสายฝนก็ลุกขึ้นเดินไปด้านหลังของกุฏิ ข้าจะพาเจ้าดูความจริงที่ซ่อนอยู่ พระเอกเดินตามเธอ พวกเขามาถึงห้องเก็บของเก่า ประตูไม้เก่าๆเปิดออก มีฝุ่นหนาและกลิ่นชื้นคลุ้งไปทั่ว แต่สิ่งที่ทำให้พระเอกขนลุกจนขาแข็ง คือ ร่างของพระเก่าที่หายตัวไปหลายปี ถูกเก็บไว้ในผ้าห่มเก่าๆ ราวกับหลับอยู่ แม่ชีสายฝนหันมามองเขา ตาของเธอส่องประกายเหมือนมีอะไรแฝงอยู่ พระคุณเจ้ารู้หรือไม่ว่า วัดนี้ไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนที่คนคิด พระเอกพยายามถามแต่เสียงเขาสั่น แล้วเงาเมื่อคืนคืออะไรครับ แม่ชีสายฝนยิ้มบาง เป็นจิตวิญญาณที่ยังผูกพันกับความตายและความลับของวัด และบางครั้งก็ไม่ต้องการให้เราอยู่คนเดียว ทันใดนั้น เสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นรอบกุฏิ พระเอกรู้สึกได้ว่า เงาสีดำเคลื่อนตัวอยู่รอบๆตัวเขา แม่ชีสายฝนยื่นมือไปจับมือพระเอก อย่ากลัว ข้าอยู่ตรงนี้ ความใกล้ชิดทำให้พระเอกรู้สึกทั้งอุ่นใจและหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน แต่เงาดำในห้องกำลังคืบเข้ามาใกล้ โทนเท้าของพระเอกสะท้อนจากพื้นไม้เก่าดังก้องไปทั่วกุฏิ พระเอกรู้สึกเหมือนมีใครกำลังวนรอดตัวเขา แต่เมื่อเงยหน้ามองไม่มีใครอยู่ แม่ชีสายฝนจับมือพระเอกแน่นขึ้น พระคุณเจ้าจงอย่าหันไป มองตรงนี้ จิตวิญญาณที่ตายไปแล้ว บางครั้งไม่ได้ยินแต่ก็เห็นเรา ทันใดนั้น หน้าต่างไม้เก่าก็สั่นแรง ประตูไม้กระแทกจนขอบประตูแตก พระเอกได้ยินเสียงกระซิบดังแว่ว ราวกับคนหลายเสียง พยายามเรียกชื่อเขา อย่า อย่ามอง แม่ชีสายฝนตะโกน แต่พระเอกรู้สึก ดวงตาของเขาถูกดึงดูดไปยังเงามืดที่มุมห้อง เงานั้นเหมือนเป็นร่างสูงใหญ่ ไม่มีใบหน้า มีแต่ความมืดดำทะมึน มันคืบเข้ามาใกล้ พระเอกรู้สึกถึงความเย็นจับกระดูก และกลิ่นเน่าเหม็นปะปนกับอากาศ แม่ชีสายฝนรีบกอดพระเอก พระคุณเจ้าจงอย่าจดจำไว้ จิตวิญญาณเหล่านี้ต้องการให้เรากลัว ทันใดนั้น ร่างดำพุ่งเข้ามาใกล้ แต่แม่ชีสายฝนยกมือขึ้น และเสียงเธอกระซิบคาถาโบราณ ร่างนั้นหยุดนิ่ง ราวกับถูกมัดด้วยสายลม Invisible ข้าสามารถควบคุมมันได้ แต่ต้องใช้พลังจากใจพระคุณเจ้าด้วย แม่ชีสายฝนพูดขณะมองพระเอกด้วยสายตาลึกซึ้ง พระเอกสั่นด้วยความกลัว แต่ก็รู้สึกแรงดึงดูดบางอย่างจากแม่ชีสายฝน การที่มือของพวกเขาสัมผัสกันทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง และความกลัวเริ่มผสมกับความใกล้ชิดที่ไม่ควรเกิดขึ้น เงาดำค่อยๆถอยหลัง แต่เสียงกระซิบยังดังแว่วอยู่รอบๆกุฏิ พระเอกรู้สึกเหมือนมีคนหลายคนกำลังจับมือเขาแล้วลากไปสู่ความมืด แม่ชีสายฝนกระซิบเบาๆ พระคุณเจ้าจงรวมพลังใจ จงยืนหยัด ถ้าใจอ่อนแอ พวกมันจะเอาเราไปทั้งคู่ พระเอกรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคงในมือแม่ชี แต่ในเวลาเดียวกัน ความลึกลับและความสยองขวัญของเงาทำให้หัวใจเขาแทบระเบิด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นรอบๆกุฏิ ร่างดำกระจายตัวเหมือนควัน เข้าหาพวกเขา พระเอกรู้สึกแรงดึงดูดที่แปลกประหลาด เขาถูกดึงเข้าไปใกล้แม่ชีสายฝนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความใกล้ชิดระหว่างพระและแม่ชีทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งความกลัวและความอบอุ่น แฝงรวมกันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน และในวินาทีหนึ่ง เสียงกระซิบก็เงียบลงทันที แต่เงาดำยังคงจ้องมองอยู่มุมห้อง พระเอกและแม่ชีสายฝน รู้ว่าค่ำคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น
รุ่งสางของวันใหม่ พระเอกตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึก เหนื่อยล้าและหวาดกลัว ทั้งคืนเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ และเงามืดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในกุฏิ แม่ชีสายฝน เดินเข้ามาในกุฏิ ยิ้มบางๆ แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วย ความลึกลับและความเศร้า เมื่อคืน พระคุณเจ้าใช้ใจมากเกินไป แต่ยังไม่พอ พวกมันยังไม่ได้ปล่อยเรา เธอกระซิบ ทันใดนั้น แม่ชีสายฝน พาเขาไป หลังวัด เธอเปิดประตูไม้เก่าที่ซ่อนอยู่หลังเถาวัลย์ พระเอกเห็นบันไดลงไปสู่ความมืดลึก นี่คือ ห้องใต้ดินของวัด เธอพูดเสียงต่ำ พระเอกรู้สึกกลัวและอยากถอยกลับ แต่แรงดึงดูดบางอย่างจากแม่ชีทำให้เขาเดินตาม เมื่อก้าวลงไปถึงชั้นล่าง กลิ่นเหม็นของความชื้นและเน่าเหม็นทำให้พระเอกรู้สึกคลื่นไส้ แสงเทียนสลัวสลัวส่องให้เห็นร่างของพระเก่าที่ถูกพันผ้าและวางเรียงรายรอบห้อง แม่ชีสายฝนเดินเข้าไปใกล้พระเอก พวกเขายังผูกพันกับวัดนี้ ไม่สามารถไปไหนได้ เธอพูดพร้อมกับลูบมือเขาเบาๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบห้อง ร่างดำเหมือนควันเมื่อวานคืน กลับปรากฏตัวรอบๆ พระและแม่ชี แม่ชีสายฝน ยกมือขึ้น ทำท่าคล้ายกำลังสวดมนต์ พระเอกรู้สึกถึงพลังลึกลับที่ไหลเข้าสู่ตัวเขา จงร่วมใจเรา จงกล้าเผชิญหน้าพวกมัน เธอกระซิบข้างหูเขา พระเอกรู้สึกใจสั่นแรง แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจ เมื่อมือแม่ชีสายฝนสัมผัสมือเขา ทั้งความกลัวและความใกล้ชิด ผสมกันจนแทบละลายหัวใจเขา ร่างดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามา พระเอกและแม่ชี รวมใจสวดมนต์พร้อมกัน เสียงกระซิบเริ่มเบาลง ร่างดำกระจายตัวเหมือนควันก่อนจะหายไป แต่ความมืดยังคงอยู่ แม่ชีสายฝน หันมามองเขา พระคุณเจ้า เราอยู่ด้วยกันแล้ว แต่คืนนี้ ความลับของวัดจะเผยให้เห็น พระเอกรู้สึกแรงดึงดูดบางอย่างที่ลึกลงไปในใจ ทั้งความกลัว ความรัก และความใกล้ชิดระหว่างเขากับแม่ชี แผ่ซ่านทั่วร่าง ทันใดนั้น เสียงกระซิบกลับดังขึ้น เสียงหนึ่งที่คุ้นเคย ราวกับเรียกชื่อของแม่ชีสายฝน แม่ชีสายฝน หันไปมอง พระเอกเห็นดวงตาของเธอสั่นไหว
ร่างดำบางส่วนปรากฏออกมาจากมุมมืด คืนนี้ เราจะรู้ความจริงทั้งหมด ว่าทำไมวัดนี้ถึงถูกคำสาปและทำไมเงาดำถึงไม่เคยปล่อยใครไป เธอกระซิบอย่างเย็นยะเยือก ค่ำคืนนี้ปกคลุมวัดร้างด้วยความมืดสนิท พระเอกและแม่ชีสายฝน ยืนอยู่ในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยร่างพระเก่า ผู้หายสาบสูญ เสียงกระซิบเริ่มดังรอบตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชัดเจนและโกรธแค้น ร่างดำที่เคยปรากฏ ค่อยๆ รวมตัวเป็นร่างสูงใหญ่ มีดวงตาแดงฉาน แม่ชีสายฝนจับมือพระเอกแน่น พระคุณเจ้า จงกล้าเผชิญหน้า ความกลัวของเราเป็นสิ่งเดียวที่มันต้องการ ทันใดนั้น ร่างดำพุ่งเข้ามาใกล้ พระเอกรู้สึกถึงความเย็นจับกระดูก และแรงดึงดูดลึกลงไปในจิตใจ พระเอกรู้สึกความกลัวสั่นสะเทือนหัวใจ แต่ก็หันไปสบตากับแม่ชีสายฝน เธอกระซิบเสียงเบา จงรวมใจเรา จงปล่อยใจให้มั่นคง ในวินาทีนั้นเอง พระเอกรู้สึกแรงบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกาย เป็นความอบอุ่นจากแม่ชีสายฝน ร่างดำค่อยๆ สั่นสะเทือนและหดตัวลง แม่ชีสายฝนสวดมนต์เสียงเข้มขึ้น เสียงกระซิบเริ่มเบาลง ร่างดำสลายตัวเป็นควันดำ ก่อนจะถูกดูดเข้าไปในผนังไม้ ความเงียบกลับมาปกคลุมวัด แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ พระเอกรู้สึกใจเต้นแรงจากความใกล้ชิดกับแม่ชีทั้งความกลัว และความอบอุ่น ผสมกันจนแทบละลายหัวใจ แม่ชีสายฝนหันมามองเขา ตาของเธอส่องประกาย คืนนี้เรารอดแล้ว แต่ความลับของวัดยังคงอยู่ และบางสิ่งจะไม่จากไปง่ายๆ พระเอกรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากแม่ชีสายฝน ไม่ใช่แค่ความใกล้ชิดทางกาย แต่เป็นความลึกซึ้งของใจและจิตวิญญาณ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากมุมมืด พระเอกรู้สึกถึงเงาดำเล็กๆ แอบจ้องอยู่ แม้เหตุการณ์เหนือธรรมชาติจะสงบ แต่ความลึกลับและคำสาปของวัดยังคงอยู่ในทุกเงา ทุกมุมมืด แม่ชีสายฝนเดินเข้าไปใกล้พระเอก จับมือเขาไว้ พระคุณเจ้า บางครั้ง ความรักและความกลัวก็ต้องมารวมกัน จึงจะเอาชนะสิ่งลี้ลับนี้ได้ พระเอกรู้สึกถึงทั้งความสยองและความอบอุ่น แผ่ซ่านทั่วร่าง เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าใจว่า ความกลัวที่แท้จริง อาจเป็นความใกล้ชิด และความลับของหัวใจเราเอง ค่ำคืนนี้จบลงด้วยความสงบ แต่ทั้งคู่รู้ว่าวัดนี้ยังมีความลับอีกมากที่รอการเปิดเผย และความสัมพันธ์ระหว่างพระและแม่ชีก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในเงามืด และเสียงกระซิบที่ยังคงแว่วอยู่รอบๆ รุ่งสางของวันต่อมา พระเอกตื่นพร้อมความรู้สึกตึงเครียดและหวาดกลัว แม้เงาดำจะหายไป แต่บรรยากาศของวัดยังคงแผ่พลังลึกลับ แม่ชีสายฝนเดินเข้ามาหาเขา ยิ้มบางๆ แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความกังวล เมื่อคืน เรารอดแล้ว แต่ยังมีสิ่งที่ต้องเปิดเผย เธอพาเขาไปยังกุฏิหลังเก่าที่ไม่เคยมีใครเข้า พระเอกรู้สึกถึงความมืดและกลิ่นเหม็นชื้นปะปนกับอากาศ กุฏินี้เก็บความลับของวัดไว้นานหลายสิบปี แม่ชีสายฝนพูด เมื่อเปิดประตูไม้เก่า พระเอกรู้สึกถึงความเย็นจับกระดูก ภายในเต็มไปด้วยคัมภีร์เก่า ผ้าใบมอมแมม และร่องรอยการสวดมนต์โบราณ แม่ชีสายฝนเดินไปยังมุมหนึ่งของกุฏิ เธอเปิดกล่องไม้เก่า ภายในพบจดหมายเก่าและวัตถุประหลาดประหลาด นี่คือบันทึกของพระเก่าที่หายไป พวกเขาถูกคำสาปไว้ เธอกระซิบเสียงเบา ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและเป็นคำพูด อย่ามายุ่ง อย่าปลุกมัน พระเอกรู้สึกใจสั่นแรง และมือแม่ชีสายฝนจับมือเขาแน่น จงกล้าเผชิญหน้า ถ้าเรายังกลัว พวกมันจะกลับมา เสียงฝีเท้าดังจากชั้นบนกุฏิ เสียงไม้กรอบดังเป็นจังหวะ ราวกับใครกำลังเดินวนรอบกุฏิแม่ชีสายฝนหันมามองเขา คืนนี้เราจะต้องสวดมนต์รวมใจเพื่อเปิดเผยความจริงของวัดนี้ และเผชิญหน้ากับเงาดำ พระเอกรู้สึกแรงดึงดูดทางใจและกายจากแม่ชีสายฝน ความกลัวผสมกับความใกล้ชิด จนแทบทำให้หัวใจเขาแตกสลาย
ค่ำคืนนี้ พระเอกและแม่ชีสายฝน ยืนอยู่ในกุฏิหลังเก่า ที่เต็มไปด้วยคัมภีร์เก่า และร่องรอยคำสาป เสียงลมพัดแรงจนประตูไม้สั่น และเสียงกระซิบแว่ว ราวกับมีหลายเสียงโอบล้อม แม่ชีสายฝนจับมือพระเอกแน่น พระคุณเจ้า เราจะต้องรวมพลังใจของเราเพื่อเผชิญหน้ากับเงาที่แท้จริงของวัดนี้
ทันใดนั้น เงาดำปรากฏตัวอีกครั้ง สูงใหญ่ ดวงตาแดงฉาน และเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต พระเอกรู้สึกใจสั่นและเย็นยะเยือก แต่ในขณะเดียวกัน ความใกล้ชิดกับแม่ชีสายฝนทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมั่นคง แม่ชีสายฝนเริ่มสวดมนต์เสียงเข้ม จงรวมใจ จงรวมพลัง อย่ากลัว พระเอกเริ่มนั่งสมาธิและรวมจิตใจเข้ากับแม่ชี ทั้งคู่ปล่อยพลังจิตที่ลึกซึ้งออกมา ร่างดำเริ่มสั่นสะเทือนและส่งเสียงคร่ำครวญ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วกุฏิ พระเอกรู้สึกว่า จิตวิญญาณเขาและแม่ชีรวมเป็นหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงกระซิบแว่วว่า ความรัก ความกลัว ความใกล้ชิด คือกุญแจของเจ้า ร่างดำเริ่มแผ่พลังและค่อยๆ หดตัวลง ก่อนจะสลายตัวเป็นควันดำที่ถูกดูดเข้าไปในผนังไม้ ความเงียบกลับมาครอบคลุมกุฏิ แต่พระเอกรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของความลึกลับที่ยังคงอยู่ แม่ชีสายฝนหันมามองเขา ดวงตาเงียบสงบ แต่ลึกซึ้ง พระคุณเจ้า เราผ่านมันมาแล้ว แต่ความลับของวัดยังไม่ได้จบ และบางสิ่งจะอยู่กับเราเสมอ พระเอกรู้สึกทั้งความสยองและความอบอุ่น ผสมกันอย่างแปลกประหลาด ทั้งคู่จับมือกันแน่น รู้สึกถึงพลังเหนือธรรมชาติที่เกิดจากความใกล้ชิด ความกลัว และความรัก คืนนี้เป็นคืนแรกที่พระเอกเข้าใจว่า ความกลัวที่แท้จริง อาจเกิดจากความรัก และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ระหว่างเขากับแม่ชี
คืนมืดสนิท พระเอกและแม่ชีสายฝน กลับมาที่ห้องใต้ดินของวัด ความมืดครอบคลุมรอบตัวพวกเขาอย่างหนาทึบ เสียงลมพัดและเสียงไม้กรอบดังเป็นจังหวะราวกับวัดยังมีชีวิตอยู่เอง แม่ชีสายฝนจับมือพระเอกแน่น คืนนี้เราจะต้องเผชิญหน้ากับคำสาปทั้งหมดของวัดนี้ ทันใดนั้น เงาดำปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ใหญ่และน่าเกรงขามที่สุด ร่างดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบแว่วเป็นหลายเสียงผสมกัน พระเอกรู้สึกความเย็นจับกระดูกและแรงดึงดูดลึกลงไปในใจ
แม่ชีสายฝนเริ่มสวดมนต์เสียงดังขึ้น จงรวมใจเรา จงกล้าเผชิญหน้า อย่ากลัว พระเอกนั่งสมาธิพร้อมแม่ชี ความกลัวเริ่มผสมกับความใกล้ชิด และความรักที่ลึกซึ้ง มือของพวกเขาสัมผัสกันแน่นเป็นพลังเดียว ร่างดำเริ่มสั่นสะเทือนและส่งเสียงคร่ำครวญดังสนั่น เสียงกระซิบแว่วว่า เจ้าทั้งสองจะเอาชนะได้ด้วยใจ ความกลัว ความรัก และความใกล้ชิด ทันใดนั้น พระเอกรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้าสู่ตัวเขา ความกลัวค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วย ความมั่นคงและพลังเหนือธรรมชาติ แม่ชีสายฝนกระซิบข้างหูเขาว่า พระคุณเจ้าจงปล่อยใจให้มั่นคง จงใช้พลังจากใจเรา ร่างดำเริ่มสลายตัวเป็นควันดำที่ถูกดูดเข้าไปในผนังไม้ เสียงกระซิบและหัวเราะแผ่วลงจนหมด ความเงียบกลับมาครอบคลุม แต่บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติ พระเอกรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากแม่ชีสายฝน ทั้งความกลัวและความอบอุ่นผสมกันจนหัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะระเบิด แม่ชีสายฝนหันมามองเขา เราผ่านมันมาแล้ว แต่ความลับของวัดจะยังอยู่กับเราเสมอ ทั้งคู่จับมือกันแน่น ความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคย ทั้งความกลัวและความรักผสมรวมกันจนเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถปกป้องพวกเขาจากเงาสิ่งในวัดได้ พระเอกรู้สึกว่าค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะความกลัว แต่เป็นการเข้าใจความรัก ความใกล้ชิด และความลึกลับของจิตวิญญาณมนุษย์
รุ่งสางของวันใหม่ พระเอกและแม่ชีสายฝนยังคงอยู่ในกุฏิหลังเก่า ความเงียบสงัดปกคลุมรอบตัว แต่พวกเขารู้สึกว่า วัดกำลังรอให้เปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ แม่ชีสายฝนเปิดคัมภีร์โบราณที่พบเมื่อคืน และเริ่มอ่านเสียงเบา วัดนี้ถูกคำสาปตั้งแต่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องบางสิ่ง และผู้ที่พยายามเปิดเผย ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ยังไม่ไป พระเอกรู้สึกใจเต้นแรง สิ่งที่ซ่อนอยู่ คืออะไรเจ้าคะ แม่ชีสายฝนหยุดมองเขา ตาของเธอส่องประกาย มันคือ พลังมืดที่เกิดจากความโลภ ความเกลียด และความตายของผู้คน พระเก่าที่หายไป พวกเขาไม่เคยละทิ้งวัดนี้ เพราะพลังนั้นจับจิตใจพวกเขาไว้ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าและกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง พระเอกรู้สึกแรงดึงดูดจากความมืดรอบตัว แต่ในขณะเดียวกัน ความใกล้ชิดกับแม่ชีสายฝนทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมั่นคง แม่ชีสายฝนจับมือเขาแน่น จงรวมใจเรา จงกล้าเผชิญหน้า พลังจากใจเราจะสามารถปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้
พระเอกรวบรวมสติและจิตใจ นั่งสมาธิพร้อมแม่ชี สวดมนต์รวมพลัง ความกลัวและความรัก ผสมกันจนกลายเป็นพลังเหนือธรรมชาติ ร่างดำที่เคยปรากฏ ค่อยๆ ปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เล็กลงและอ่อนแรง เสียงกระซิบพูดคำสุดท้าย ความรัก ความกลัว ความใกล้ชิด เป็นกุญแจของเจ้า พระเอกรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกาย ความมืดค่อยๆหายไป เสียงกระซิบและหัวเราะแผ่วลงจนหมด ความเงียบสงัดปกคลุมวัดอีกครั้ง แม่ชีสายฝนหันมามองเขา ดวงตาเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เราทำสำเร็จแล้ว พระคุณเจ้า พระเอกรู้สึกทั้งความสยองและความอบอุ่น รวมกันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความกลัว ความรัก และความใกล้ชิด กลายเป็นพลังที่ทำให้พวกเขาเอาชนะเงาได้ รุ่งสางครั้งใหม่ วัดร้างกลางป่าลึกปกคลุมด้วยหมอกหนา พระเอกและแม่ชีสายฝน ยืนอยู่หน้ากุฏิหลังเก่า ทั้งคู่รู้สึกถึงความเงียบที่หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลังลึกลับ แม่ชีสายฝนหันมามองเขา พระคุณเจ้า วัดนี้ไม่เคยว่างเปล่า ความลับของมันยังคงอยู่ แต่เราผ่านพ้นพลังมืดมาแล้ว พระเอกรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ลึกซึ้งจากแม่ชีสายฝน ทั้งความกลัวที่เคยมีตอนแรก ได้ถูกแทนที่ด้วยความมั่นคงและความเข้าใจ แม่ชีสายฝนพาเขาไปยังบันไดขึ้นสู่กุฏิชั้นบน คืนนี้เราได้เรียนรู้ว่า ความกลัว ความรัก และความใกล้ชิด สามารถเอาชนะพลังเหนือธรรมชาติได้ ขณะที่ทั้งคู่ก้าวขึ้นไป เสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบที่เคยน่ากลัวกลับเงียบสงัดอย่างผิดปกติ พระเอกรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่าง จากจิตวิญญาณของพระเก่าที่ถูกปลดปล่อย แม่ชีสายฝนหยุดเดิน หันมาจับมือเขา พระคุณเจ้า บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ไม่สามารถทำร้ายเราอีกต่อไปแล้ว เพราะเรารู้ความจริงและรวมใจเป็นหนึ่ง พระเอกรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายในจิตใจ ทั้งความกลัว ความรัก และความใกล้ชิดผสมกันจนแทบจะทำให้หัวใจแตกสลาย แต่ครั้งนี้มันเป็นความรู้สึกที่ให้พลังและความมั่นคง ทันใดนั้นเสียงกระซิบอ่อนลงเหลือเพียงเสียงเดียว เจ้าทั้งสองผ่านมันมาแล้ว ความลึกลับของวัดนี้จะคงอยู่ แต่ไม่สามารถทำร้ายผู้ที่กล้าเผชิญหน้าได้ แม่ชีสายฝนยิ้มบางๆ พระคุณเจ้า ความกลัวและความรักที่เรามีทำให้เราปลอดภัย และสามารถอยู่ร่วมกับพลังเหนือธรรมชาติได้ พระเอกรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคงจากแม่ชี ทั้งคู่ยืนจับมือกัน มองออกไปยังวัดและป่าลึก แม้เงาดำและคำสาปของวัดยังคงอยู่ แต่พวกเขาได้เรียนรู้ความลับ และเอาชนะพลังมืดด้วยความกล้า ความรัก และความใกล้ชิดของกันและกัน ค่ำคืนนี้จบลงด้วยความสงบ แต่ความลึกลับของวัดยังคงอยู่ เสียงลมพัดและเสียงไม้ดังเป็นจังหวะ ทำให้พวกเขารู้ว่า แม้ทุกอย่างสงบ แต่ความลึกลับจะคอยเฝ้ามองอยู่เสมอ พระเอกรู้สึกถึงพลังเหนือธรรมชาติที่เกิดจากใจของพระเอกและแม่ชีสายฝน และครั้งนี้ ความกลัวที่เคยมี ถูกแทนที่ด้วยความรัก และความเข้าใจในความลึกลับของชีวิต และจิตวิญญาณ